ลุงตู่จัดชุดใหญ่ถกด่วนทีมเศรษฐกิจช่วยหมดนายจ้างลูกจ้างในนอกระบบ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชานรงค์คุตโตในรายการจับกระแสเศรษฐกิจรู้ลึกรู้รอบเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนายกถกด่วนทีมเศรษฐกิจเตรียมงบ สามแสนล้านบาทเยียวยาประชาชนทุกกลุ่มเล็งคลอดมาตรการเพิ่มเติมช่วยลูกจ้างนายจ้างทั้งในและนอกระบบนายกนัดกระทรวงการคลังสภาพัฒน์สบส หารือผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เคาะมาตรการช่วยเหลือประชาชนพื้นที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวเพื่อชงครม.อนุมัติวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้แหล่งข่าวกระทรวงการคลังแย้มอาจเพิ่มมาตรการเราชนะเนื่องจากคนละครึ่งและยิ่งใช้ยิ่งได้ยังเหลือสิทธิ์อีกมากทำให้งบประมาณที่เตรียมไว้สามารถนำมาใช้ในมาตรการรอบใหม่ได้ขณะเดียวกันฝ่ายดูแลหนี้สาธารณะก็ยืนยันด้วยว่าหากเงินไม่พอพร้อมกู้เพิ่มเพราะฐานะการเงินการคลังไทยยังเข้มแข็งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เรียกประชุมหน่วยงานเศรษฐกิจของรัฐบาลประกอบไปด้วยกระทรวงการคลังสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลการใช้จ่ายเงินกู้ตามพรก.นายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยเป็นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการดูแลและเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งยกระดับการควบคุมการแพร่ระบาดที่ศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือสบค ได้ประกาศไปเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาการประชุมของนายกรัฐมนตรีกับหน่วยงานเศรษฐกิจเพื่อหารือถึงมาตรการที่จะมีการเยียวยาประชาชนในพื้นที่ สิบ จังหวัด โดยเฉพาะกิจการที่ได้รับผลกระทบจากประกาศล่าสุด ซึ่งมีกิจการบางประเภทต้องปิดตามคำสั่งเพิ่มเติม ซึ่งการช่วยเหลือจะมีทั้งแรงงานในระบบและนอกระบบประกันสังคม ซึ่งมีรูปแบบคล้ายกับการช่วยเหลือพิเศษที่ได้ออกมาในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยจะมีการชงมาตรการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ เพื่อเห็นชอบในหลักการทันที สำหรับมาตรการที่รัฐบาลเตรียมไว้เพิ่มเติม จะเป็นมาตรการจากกระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงาน ซึ่งมีทั้งการเยียวยาประชาชน และช่วยเหลือกิจการที่ได้รับผลกระทบจากประกาศยกระดับมาตรการในพื้นที่สีแดงเข้มฉบับล่าสุดที่ให้ปิดกิจการบางประเภทเพิ่มเติม เช่น ร้านนวดสปาสถานเสริมความงาม ซึ่งต่างจากการเยียวยาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ใช้กับทั่วประเทศ ส่วนแหล่งที่มาของงบประมาณการเยียวยาเพิ่มเติม จะใช้เงินจากเงินกู้ตามพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาทที่ยังเหลือบางส่วน และหากไม่พอจะขอใช้จากพรก.เงินกู้ ห้าแสนล้านบาท ซึ่งกันส่วนไว้เยียวยาประชาชน สามแสนล้านบาท แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังกล่าวว่ามาตรการที่จะออกมาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์และช่วยพยุงเศรษฐกิจด้วย เพราะมาตรการการคลังที่ออกมายังไม่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากนัก เช่น โครงการคนละครึ่งเฟสสาม โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ซึ่งเป็นมาตรการที่ออกมาช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดรุนแรง ทำให้ประชาชนยังไม่กล้าออกมาจับจ่ายใช้สอยมากนัก ซึ่งจะเสนอให้ครม.ปรับปรุงมาตรการที่อนุมัติไปแล้วด้วย สำหรับการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่มีหลายสมาคมการค้าให้ภาครัฐช่วยพยุงการจ้างงาน โดยขอให้รัฐช่วยสนับสนุนค่าจ้างแรงงาน โดยมาตรการในลักษณะนี้คาดว่าจะใช้วงเงิน หกหมื่น ล้านบาท ซึ่งจะเป็นอีกมาตรการที่ช่วยผู้ประกอบการรักษาระดับการจ้างงาน และจะส่งผลดีต่อภาคการผลิตและเศรษฐกิจในภาพรวม โดยกำลังสรุปรายละเอียดร่วมกับภาคเอกชน เพื่อเสนอให้สบส.ให้มีผลใช้ทันทีเมื่อการระบาดคลี่คลายลง รวมทั้งเตรียมมาตรการช่วยเหลือจากภาคท่องเที่ยวสำหรับช่วงสถานการณ์คลี่คลาย โดยจะพิจารณานำโครงการเราเที่ยวด้วยกัน และโครงการทัวร์เที่ยวไทยของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.วงเงิน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทกลับมาใหม่หลังจากเลื่อนไปเพราะการระบาดระลอกที่สาม โดยประเมินว่าหลังจากมีมาตรการเพิ่มเติมแล้วสถานการณ์โควิดจะทยอยคลี่คลายในเดือนสิงหาคมนี้ ด้านเตรียมงบประมาณเพิ่มเติมนั้น รัฐบาลพร้อมเพิ่มกรอบหนี้ตามความจำเป็น เรื่องนี้นางแพทริเซียมงคลวนิช ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.เผยว่าว่ารัฐบาลจะกู้เงินจนเกินกรอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ที่กำหนดไว้ แต่พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ได้กำหนดห้ามไว้ เพียงแต่ระบุว่าให้รัฐบาลต้องชี้แจงความจำเป็น และหาแนวทางการทำให้หนี้กลับมาอยู่ในกรอบ รัฐบาลไม่ได้กลัวการกู้เงินจะทำให้หนี้สาธารณะของรัฐบาลชนเพดาน แต่มองเรื่องความจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายเพื่อดูแลเศรษฐกิจมากกว่า ทั้งนี้จนถึงสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือสิ้นเดือนกันยายนนี้ หากรัฐบาลเบิกจ่ายพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เต็มวงเงินตามกฎหมาย และบวกอีก หนึ่งแสนล้านบาท จากพรกเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท ระดับหนี้สาธารณะณสิ้นปีงบประมาณยังไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ระดับหนี้สาธารณะของรัฐบาลนั้นยังมีอีกตัวแปรหนึ่ง คือการขยายตัวของเศรษฐกิจหากขยายตัวต่ำกว่าคาดระดับหนี้สาธารณะจะปรับตัวสูงขึ้น โดยขึ้นกับการใช้จ่ายจากพรกเงินกู้ฉบับใหม่ ห้าแสนล้านบาทด้วยว่ารัฐบาลจะใช้เงินมากกว่าที่คาดไว้ในปีงบประมาณหรือไม่ ปัจจุบันพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท รัฐบาลได้เบิกจ่ายกู้ออกมาแล้ว จนถึงปัจจุบันราว แปดแสนล้านบาท ส่วนที่เหลือจะเบิกจ่ายออกมาตามโครงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ ทั้งนี้การใช้เงินโครงการเยียวยาไม่หมด เช่น โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ที่กระทรวงการคลังกำหนดเป้าหมายไว้ สี่ล้านคน ใช้เงินงบประมาณจากพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาทจำนวน สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนั้น หากมีคนเข้าร่วมโครงการน้อยกว่าที่กำหนด เงินส่วนที่เหลือจะนำไปใช้กับโครงการอื่น คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจได้ใหม่ในรายการจับกระแสเศรษฐกิจวันนี้ สวัสดีครับ
เครื่องเสียงแม่ไม้เพลงไทย บทเพลงแห่งความทรงจำ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 เก้า สี่ ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ช็อปสิ ดอท สโตร์